โดยนี้เนี่ยหมายที่เราไปตกเนี่ยมันจะเป็นน้ำออกน้ำตื้นแล้วนะครับผมก็จะใช้เหยื่อนี่ฮะ KINGFROG นะครับ Vibration Junior อาจจะมีเล่นผิวน้ำบ้างนะครับวันนี้ก็เตรียม นี่เหยื่อที่เรารีวิวไปเจ้า Green Paddy นะครับ อือหือ อยู่ไหมล่ะ โดน มีขึ้นอยู่ไกลๆนู่นฮะ อืมนั่นนะ อืมนั่นนะโอ้โหหลุด น่าโดนมาก ขึ้นเยอะโอ้โดน ขึ้นเยอะโอ้โดน ลองดูครับ นั่นนะกัดเลยกัดเลยโอ้โห ลองดูว่ามันจะกัดเข้าหรือเปล่านะ นั่นนะ อยู่ในปากเลยนะครับกรีนเพตตี้ หัวเกี่ยวหางเลยนะครับ ปากด้วยหางด้วยตื้ออยู่นานครับเห็นมันขึ้นแล้วก็ น่าจะไล่มาสักพักเลย ครับน่าจะมีสามสี่ขีดได้เลยตัวนี้ สุดยอดนะครับเต็มปาก ครับก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับมาเจอผมอีกแล้วนะ JACK REVIEW FISHING นะครับวันนี้ก็พานะนะนะครับมาตกปลาอีกแล้วนะฮะช่วงน้ำลงแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยกับหมายปลาช่อนสายคลองนะครับโดยวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันที่เส้นคลองนะฮะ จังหวัดนครนายกติดกับปทุมธานีแล้วก็สระบุรีสามจังหวัดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูหมายก่อน หมายมันจะเป็นเส้นนี้นะฮะ แบ่งออกเป็นสองเส้นนะครับนะนะเส้นแรกจะเป็นเส้นที่ตรงไปแล้วเลี้ยวออกขวานะฮะจะไปปทุมธานีแล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ ภาพมองไม่เห็นนะอยู่เลยยอไปเลี้ยวซ้ายนะครับจะไปเส้นนครนายกนะเขตองครักษ์นะครับแล้วก็หนองเสือสระบุรีเออปทุมธานีนะครับโดยนี้เนี่ยหมายที่เราไปตกเนี่ยมันจะเป็นน้ำออกน้ำตื้นแล้วนะครับผมก็จะใช้เหยื่อนี่วันนี้มีเหยื่อตรงนี้มานะครับเป็นเหยื่อจากค่ายนี่ฮะ KINGFROG นะครับ Vibration Junior นะครับเจ้าตัวนี้ นะฮะกระดีนะครับตัวนี้จะเป็นไซส์สิบกรัม นะฮะของนายเก้านะครับ KINGFROG นะฮะแล้วก็อาจจะมีเล่นผิวน้ำบ้างนะครับวันนี้ก็เตรียมเหยื่อที่เรารีวิวตอนเราเปิดช่องใหม่ๆนะครับนี่ตัวนี้นะครับเจ้า Green Paddy นะครับเหยื่อกบยางนะสีเหลืองเดี๋ยวลองมาดูกันว่าวันนี้จะมีผลงานให้รับชมหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปติดตามผลงานกันนะครับว่าจะได้กี่ตัวไปลุย ก็อันดับแรกนะฮะถ้าเจอหมายลักษณะหน้าประตูแบบนี้นะครับ คือมองดูตัวขึ้นแล้วก็ตีใส่ได้เลยเนาะส่วนใหญ่ปลามันก็จะอยู่เลาะ ตามแนวน้ำลึกนะฮะ แต่น้ำตรงนี้ก็ลึกไม่มากนะครับประมาณสัก ไม่เกินสองเมตรแน่นอนนะสำหรับหมายหน้าตูหน้านั้น น้ำไม่ลึกมากนะครับเราก็เลือกใช้กระดี่ตัวเล็กๆแบบนี้ครับ สิบกรัมกำลังดีนะฮะ ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็ก นะครับ เหมาะมากนะกับงานหมายน้ำตื้นแบบนี้นะครับ ถ้าน้ำมันออกแนวดิ่งไปเนี่ยผมจะ เออเป็นกอ นะฮะปล่อยกอแล้วก็ปล่อยเหยียบตกพื้นแล้วก็ยกปล่อยตกปล่อยยกแบบนี้ครับ เนี่ยมีตัวขึ้นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็ตีใส่เลยนะครับ เน้นตัวขึ้นแล้วก็ตีใส่ ถ้าน้ำลึกตื้นแบบนี้นะนะย้ำไปเรื่อยๆครับตีย้ำเรื่อยๆมีตัวโอกาสโดนค่อนข้างเยอะเลย นะเจออีกเหลี่ยมหนึ่งครับนะนะเดี๋ยวผมจะลอง เป็นกบยางแล้วกันหมายน้ำมันค่อนข้างตื้นแล้วนะครับเลาะแนวข้างๆดู นะฮะกับกบยางกรีนเพดดี้นะครับ เน้นเลาะตามกิ่งไม้นะ ปลาก็อยู่เลาะๆนี่แหละ ตีให้เลาะกิ่งไม้เลยนะฮะ เน้นตีเลาะกิ่งไม้อย่างเดียวนะครับ อือหือ อือหือ อยู่ไหมล่ะ โดนจนได้ครับ นี่โอ้โห เต็มลำครับผมกรีนเพตตี้ นะฮะ โอ้โดนจนได้ครับ เนี่ยอยู่ในปากเลยนะครับกรีนเพตตี้ นะกระช่อนไซส์สวยเลย ยอด เปลี่ยนแนวมาตีก็ดีครับนะนะตัวขึ้นค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้แต่มันขึ้นกลางๆนะฮะ ลองดู สวะค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ตรงกลาง ลมแรงครับตอนนี้ มองไม่เห็นตัวจิบเลยนะฮะ มีขึ้นอยู่ไกลๆนู่นฮะ อืมนั่นนะโอ้โหหลุด โอ้ย คือมันขึ้นพอดีแล้วผมตีใส่ โอ้โห เบรกก็ไม่ได้ตึงเลยนะ น่าจะ อาจจะตัวไม่โตครับ ช่อนแน่นอนฮะ ช่วงที่เหยื่อลงก็พยายามกอให้ไวนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำมันตื้น มันจะลึกแค่ตรงกลางนะครับ อย่าให้เหยื่อ ลากดินมากนะก็จะติด สวะค่อนข้างเยอะครับเป็นพวก เออขี้ตมเยอะมาก เน้นตีตรงกลางดูบ้างครับ น่าโดนมาก ขึ้นเยอะมากโอ้โดน น่าโดนมาก ขึ้นเยอะมากโอ้โดน โดน โดน โอ้โห มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ครับนะนะ ขึ้นอย่างนี้โดนแน่นอน มีไซส์ครับตัวนี้ อือหือนี่ครับ ของดีต้อง เข้าลึกๆแบบนี้ โหเอาขึ้นยากละ ต้องลากขึ้นตรงนู้นนะ <laughs> ทุลักทุเลมากๆครับชั่วโมงนี้ เอ้า เฮ้ย อย่าไปเกี่ยว โอ้โห โอ้โห ดันโลนะ โลไหมครับโอ้โห ดู โอ้โห ตัวที่สองครับแล้วนะ ตัวนี้ก็ ดันโลได้เลยกับกระดี นะ KingFrog Junior โอ้ยมันมากตัวนี้ ตื้ออยู่นานครับเห็นมันขึ้นแล้วก็ น่าจะไล่มาสักพักเลย สุดยอดตัวที่สอง ลองแบบนี้ครับนะนา ก็จะเป็นกระดีนะลองดู น้ำลึกนะครับตรงนี้ก็ใช้กระดี โอ้สว่างค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยว ก็มีนะนะมาตกด้วย วันนี้วันหยุดครับก็คนจะเยอะ โดนเลย โดนเลย โดน ตัวไม่โตครับ แต่ก็เป็นแต้มครับ โอ้โหหนา ตัวไม่ค่อยโตครับตัวนี้หนึ่งตัวครับโอ้โหกระดี KingFrog Junior นี่เกี่ยว หัวเกี่ยวหางเลยนะครับ ปากด้วยหางด้วย นะ ยอดตัวที่สามครับผม นะครับช่วงเย็นๆก็เปลี่ยนเป็นกบยางนะ ข้างทางลองดูครับ มีขึ้นอยู่ตรงกลางนะนะเดี๋ยวอาจจะใช้เป็นกระดี่ก็ได้เดี๋ยวลองตีผิวน้ำก่อนนะครับ ลองดูกัน นะเน้นเลาะริมตลิ่งครับนะนะ ตีเลาะริมตลิ่งนะเย็นๆแบบนี้ปลามันก็เริ่มออกมาหากินนะครับ ลุ้นดูว่าจะมีตัวเข้ากัดหรือเปล่า น่าโดนนะ เย็นๆแบบนี้มีลุ้นครับ พยายามตีขึ้นฝั่งนะครับแล้วก็ลากออกมา แปะบนฝั่งนะ น่าโดนมาก น้ำน้อยๆแบบนี้ปลาชอบนอนแปะตลิ่งครับนะ ช่วงเย็นนะมันก็จะออกมาดักกินลูกเหยื่อนะครับ เราก็ตี เน้นตรงจุดที่คิดว่ามีตัวนะฮะ เลาะไปเรื่อยๆครับ คือเลาะริมตลิ่งแบบนี้มีตัวนี้ไม้เดียวนะถ้ามีตัวนี้กัดแน่นอนนะ ปลาสิงๆนี่วิ่งเข้าใส่เลยนะ ลองดูครับ นั่นนะกัดเลยกัดเลยโอ้โห ลองดูครับ นั่นนะกัดเลยกัดเลยโอ้โห hole in one ตัวนี้ hole in one เหยื่อลงน้ำแล้วมันซัดเลยดูดิ นี่นะครับเหยื่อตัวขนาด สามสี่ เซน นะครับโอ้โหเอาอยู่นะ <laughs> ในคลิปจะเห็นเลยว่าโยนไปปุ๊บซัดเลยนะฮะโอ้โห hole in one ดูท้องครับนะ ผมจะปล่อยมันนะน่าจะไข่ครับตัวนี้ ดูจากลักษณะเออท้องของมัน แผลก็ เข้า เหลี่ยม น่าจะไม่เป็นไรมาก <laughs> ขี้แตกออกมาเลย <laughs> โฮอินวันนะครับดอกนี้ปล่อยนะ ตัวมันเล็กนะฮะ ในระหว่างเมื่อกี้ที่เรากำลังปลดปลานะครับนะ ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ ตัวยังอยู่นะครับ ไล่มานะ ตัวเล็กนะครับตัวไม่โต น่าจะไซส์ตัวเมื่อกี้เลย ลองดูว่ามันจะกัดเข้าหรือเปล่าเนี่ย ลองดูว่ามันจะกัดเข้าหรือเปล่าเนี่ย มันนะ โอ้ย โอ้ยมีไซส์ครับ โอ้โหไม่เล็กนะนึกว่าตัวเล็ก โอ้โหกัดกินเพชรตี้ครับ ดูไซส์นะครับ โอ้ ไซส์สวย นะฮะ ซัดตุ๊บเลย นะครับน่าจะมีสามสี่ขีดได้เลยตัวนี้ สุดยอดนะครับเต็มปาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปตกปลาช่อนหมายข้างทางนะหมายลักษณะประตูน้ำนะสายคลองนะครับเส้น สระบุรีนครนายกปทุมธานีของเราวันนี้นะครับกับผลงาน กระดี นะฮะ KINGFROG Junior แล้วก็กบยางนะกรีนเพดดี้ของเราคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมันๆข้างทางนะครับคลิปหน้าจะพาไปตกปลาที่ไหนหมายอะไรก็รอติดตามชมคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ ไปก่อนกับกระดี ค่าย KINGFROG สวัสดีครับ